นี่คือจาวปลวกครับ โอ้โหสวยเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกเป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่นที่สามารถหาวัสดุในการหมักเนี่ยง่าย และก็วิธีการหมักก็ง่าย การใช้ก็ง่าย มีวิธีการทำอย่างไร ผมขออนุญาตที่จะนำเสนอ ตั้งแต่เริ่มต้นที่จะหาจาวปลวก แล้วก็เอามาหมักเป็นจุลินทรีย์ วันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำเสนอค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ อดทนหน่อยนะครับ มีวิธีการหาจาวปลวก แล้วก็หมักจุลินทรีย์จาวปลวกอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ
สุดยอดเลยครับ อยากจะให้พี่ๆได้ดูนะครับ ผมมาขุดต้นหญ้าต้นนี้ครับ กะว่าจะเอา รากเขาออกครับ แต่ว่าผมมาเจอของดีครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นสีขาวๆ เป็นสปอร์ นี่คือจาวปลวกครับ โอ้โห สวยเลยครับ ดูครับ อื้อหือ เนี่ยครับ สวยเลย เป็นจาวปลวก เป็นปลวกตัวเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ปลวกใหญ่ด้วย นี่สุดยอดเลย ผมจะค่อยๆตักเอาครับ นี่ โอ้โห ดูครับ ของมีค่านะครับเนี่ย ของมีค่าเลย โอ้โห จาวปลวกครับ ลองงัดขึ้นมา เบาๆนะครับ เบาๆครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เนี่ยครับ อุ้ย ดูครับ มีเชื้อราที่เป็นสีขาวๆนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ โอ้โห ดูใกล้ๆเลย สุดยอดเลยครับ อันนี้เป็นปลวกเล็กนะครับ พี่ๆจะสังเกตดูนะครับ อันนี้ที่ที่ผมมาขุดที่ตรงนี้นะครับ ไม่มีโพนปลวก ไม่มีจอมปลวกนะครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ในดินครับ บังเอิญผมมาเจอเข้า ของดีเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับ เอาไปทำจุลินทรีย์จาวปลวกสุดยอดเลยนะครับ นะครับ ผมเจอของดีครับ ผมขออนุญาตตักก่อนนะครับ ที่เขาบอกว่ามันเหมือนกับสมองของมนุษย์นี่เลยครับ แล้วก็เหมือนปะการังครับ เหมือนไหมครับ เหมือนเนาะ นี่ลักษณะแบบนี้เลยครับ แต่รู้สึกว่าจะยังไม่หมดนะครับ นี่แค่โพรงเล็กๆ แต่ว่าโอ้โหดูครับ ยังมีอีกครับ นี่ไง เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลย เนี่ยครับจุลินทรีย์จาวปลวกครับ เราสามารถที่จะนำไปทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกได้ นี่คือวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบคือจาวปลวกที่เราจะนำไปทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนั่นเองล่ะครับ เนี่ยหลังจากที่ผมได้จาวปลวกมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ นี่ครับคราวนี้ผมก็เอาข้าวเนี่ยครับไปหุงครับ หุงแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ ไม่ต้องสุกนะครับเอาแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนี่แบบนี้เลย ปริมาณท่านไม่ต้องห่วงนะครับก็ตามระยะสายตาแบบนี้เลยครับ ปริมาณผมใส่สองอย่างครับปกติผมจะใส่ลูกแป้งข้าวหมากเข้าไปด้วยแต่ว่าวันนี้ผมจะทดลองครับที่จะไม่ใส่ลูกแป้งข้าวหมากเข้าไป ผมใส่สองอย่างครับ จาวปลวกที่ผมหามาได้เมื่อสักครู่นี้เทลงไปที่ข้าว นะครับเป็นการหุงกึ่งสุกกึ่งดิบหลังจากนั้นผมก็จะขยำให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วผมก็เทลงไปในถังหมักนะครับอันนี้เป็นถังที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมก็ปิด ฝาถังเอาไว้ สามวันผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นระทึกกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ เปิดเลย เปิดเลยครับเอาปิดแน่น <laughs> ฮึบ ว้าว โอ้โห กลิ่นหอมมากครับดูครับโอ้โหมีสปอร์อยู่ข้างในเห็นไหมครับ มีสปอร์สีขาวๆเป็นเส้นๆ เป็นเส้นใยสีขาวขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับ โอ้โห นี่คือจุลินทรีย์จาวปลวกครับเห็นไหมครับ เป็นสปอร์เป็นเส้นเป็นเส้นใยสีขาวครับขึ้นมาเพียบเลยคราวนี้ผมจะเติมน้ำลงไปครับ น้ำที่เติมลงไปไม่ควรจะเป็นน้ำที่มีคลอรีนนะครับ นี่ผมเติมลงไปเลย อันนี้เป็นถังสีครับผมเติมลงไปประมาณครึ่งถังสี ไม่ใช่สิเกินครึ่งครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถังสีนี้เสร็จแล้วผมก็ปิดฝาเลยโดยที่ผมไม่ต้องคนนะครับ หมักเอาไว้เป็นเวลาเจ็ดวันแล้วอีกเจ็ดวันเรามาพบกันครับ เจ็ดวันผ่านไปเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูด้วยกันครับ อื้อหือแน่นเลย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ มีสปอร์สีขาวๆขึ้นมาเพียบเลยครับ แสดงว่าใช้ได้ครับ เนี่ยให้ทุกท่านดูใกล้ๆเลยนะครับ ดูครับ เป็นสปอร์สีขาวๆสวยมากเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับ นี่เลย จากจาวปลวกนะครับ ก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกครับ สำหรับวิธีใช้นะครับ หนึ่งแก้วแบบนี้ อันนี้ต้องไปกรองก่อนนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ นะครับ หนึ่งแก้วแบบนี้ต่อน้ำสิบลิตรครับ ผสมกันแล้วก็นำไปราดรดได้เลย ถ้าน้ำยี่สิบลิตรก็สองแก้วนะครับ เราไปราดรดลงพื้น จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะไปช่วยเร่งขยายรากให้กับพืชของเรา ถ้าเราจะใช้นำไปหมักปุ๋ยหมักนะครับ เราก็ใช้หนึ่งแก้วผสมกับน้ำสิบลิตรครับ เอาไปราดรดที่กองปุ๋ยหมักของเราได้เลย สำหรับการเก็บรักษาก็เก็บรักษาไว้ในที่ร่มหรือที่มืดนะครับ เพราะว่าปลวกไม่ชอบที่สว่าง มันชอบที่มืดๆครับ คราวนี้ผมก็มีจุลินทรีย์จาวปลวกเอาไว้ใช้แล้วล่ะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะนำจุลินทรีย์จาวปลวกนี้ไปย่อยสลายฟางข้าว ไปย่อยสลายตอซังข้าวที่อยู่ในทุ่งนาของเราได้ หรือแม้แต่ที่จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ เพื่อที่จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ หรือเราราดรดลงดินก็สามารถที่จะช่วยเร่งขยายรากพืชทำให้พืชของเราที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่ารากมันขยายได้เยอะนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ